ขออนุญาตกราบเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการ ระดับอำเภอ
ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านพนัญญาสิริรุ่งพเนตรครับ
โดยประชากรเป็นชนเผ่าลาว และเผ่ากุยหรือส่วย เป็นชนเมืองจันทร์มีประเพณีไหว้พระธาตุเมืองจันทร์ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายนของทุกปี ปักวัฒนธรรม ของพี่น้องชาวอำเภอเมืองจันทร์ ให้มีการสืบทอดต่อวัฒนธรรมอำเภอ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เดิมก็เป็นเป็นศิษย์เก่าของเมืองจันทร์นะครับ เคยเคยดำรงตำแหน่งอัตลักษณ์วิถีชีวิตอารยธรรมมีความโดดเด่น มีความสามารถในการแข่งขันและเหมาะที่จะพัฒนาเป็นอำเภอยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจและ
พร้อมแล้วสำหรับการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ เมืองจันทร์เทราะมอไฮครั้งที่ห้าของอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับ ครับแข็งแรงสง่างาม <laughs> ครับ
ค่ะเป็นภาพแห่งความประทับใจของพี่
เออ มูให้ก่อนมวยแซมสายก่อนมวย ก่อนกล้วยแซมสายก่อน เซนสมายะชัวสมานุสมาเม แสนสมายะจวสมานุสมา เกิดแทนเกิดรวยยีช่วยใช้เปลี่ยนหลอ เกิดเพลเกิดรวยช่วยเสียหลอ ใส่แสนแท้แสนไทรอ่อนหมูให้จะแงจะเง แสนแท้แสนไรอ่อนหัวให้จะแงจะเง อ่อนโอลูเดอ สุกเลาะเทราะสุกเลาะแทรกเตออาเบกเตออานุกอนกะโมกอนโลกอนเจ้ากอนกะเน ขวัญเอ๋ย
ผู้ช่วยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองจันทร์มาในชุดผ้าสีละวานะครับ นุ่งแบบคู่นี้นะครับ
ค่ะร่วมเป็นเกียรตินะคะ
องค์กรสาธารณะนะครับ ดูแลเรื่องสุขภาพเคียงบ่าเคียงไหล่กับโรงพยาบาลเมืองจันทร์มีห่มสบายขิดนะครับ นอกจากใบหน้าของเธอจะอ่อนละมุนนุ่มนวลสวยงามแล้ว วันนี้เธอใส่ผ้าเป็นจสียิ่งทำให้เธอสวยงามมาก
ค่ะสำหรับนายแบบของเรามาในเสื้อลายลูกแก้ว
ปลอดภัยนะครับ
ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ได้มอบช่อดอกไม้แก่นายแบบนางแบบของเรานะ
ครับเอา
โอ้ยปีบ่งามปีบ่งามไหม
เอาให้ครับพูดได้แบบนะครับนางแบบในแบบพวกนี้เขาเป็นจิตอาสานะครับ บางคนตื่นแต่ตีสี่ขออนุญาตนายแบบนางแบบนะครับ นายแบบนางแบบพี่อ้อก่อนนะครับ เดินโชว์เท้านะ ขอมือทั่วๆนะครับขอมือทั่วๆนะ ทำเต็มที่เลยว่างเองหันเองโหนมาสิโหนโหนโหน โหนเออว่างไว้ที่หันหลังเองนึง หันหลังไปพูดหันหลังไปพูด เออหันหลังไปผมเออ